รีบไปเร็ว
พระที่มาสอบมารับเพลก็เยอะอยู่นะคะทุกคน มาฉลองศรัทธาชาวบ้านที่ทำ อาหารมาเยอะเลย เอกว่าเธอให้ได้
เอ็กซ์สวัสดีเต็กแต่เต็กสวัสดีสวัสดี
เจอแล้วเราจะพัฒนาค่อยๆ
จ้า
โอ้อันนี้ก็ขึ้นนอน
โอ้ อันนั้นนุ่นตัวเลยเนาะ
พอเลย พอดูแทมในเรียกพอเลยพอดูแทมชมยัง
น่าจะพออยู่นะมั้ง
กินให้เลยกินให้เลยปันกินให้เลย ปันกินให้เลย
เตะ
กินปานเลยกินผัก
นี่ อ๋อ
กินไอ้ยืนว่าโมง โอ้โห นั่นเราเป็นลูก
อันนี้ก็จะเก็บภาพไว้นะคะนาง
เป็นลูกศิษย์หลวงตา นี่แหละจี
ทำบอร์ดไง
ไหม
เนี่ยเห็นไหมเขาทำไว้อ่ะ
ทำเงี้ย
บางอีท่าประเคนแล้ว ผู้ชายพี่ผู้ชายคนนั้นมั้ง
อ๋อ จ้ะจ้ะไม่เป็นไร
เสื้อเหลืองน่ะ พ่อเสื้อเหลืองน่ะ
อ๋อหลวงพ่อ ไปอยู่ในวัดกลางนี่แหละ เพื่อนนู้นดำใบเพื่อน
เดี๋ยวแม่นุ่นจะถ่ายรูป
นุ่น
เดี๋ยวแม่นุ่นถ่ายรูปให้นะคะเด็ก
เราสนะเจ้าเลย
ยัง
ยายแค่สนะเจ้านั่นนะแม่นุ่น
ๆเด็กๆมองกล้องนะคะ
เขามีทอง
เดี๋ยว
หนึ่งสอง
เดี๋ยวก่อนดิยัง
แล้วเด็กนี่เดินมาทำอะไร
โลสเนเทนะตัวโม
แสะ ก็ไม่ลงไง ก็ไม่ลง
เด็กน้อยแล้วนะเด็กน้อยเด็กน้อย
เขายืนไล่กันนะ
ไล่กันมา
หนึ่ง
เออเอามากินเลือก
โอเลี้ยงค่ะ
แห้งแล้วอ่ะ
วัดลำดวน
สวยค่ะ
เรียบร้อย
วัดโคกอลวน
นึม
สนอมนะ
สนามนะ
ออม
นึมเนี่ยฮะ
หนึ่ง
นะ
เรียนกันนะแดด
โอ้ยสนามแล้วเรา
เรียนกันนะแดดเลยดูสิ
ข้างหน้าใหญ่เหลือเกินจะบังข้างหลัง
สวยสวย
บังมิดบังข้างหลังมิด
วัด
พวกไม่แต่พวกพวก
ก็เขาเปิดไลฟ์อยู่เขาไม่ลง
เดี๋ยวรอรูปจากกล้องย้อนหนูค่อยโพสทีเดียว
โดยพระอธิการสวัสดิ์วีระจิตโตนะคะ วันนี้มีข้าวสวยค่ะ
อันนี้ น้ำก็จะมาถวายเพลเหมือนกันนะคะทุกคน อันนี้เป็นน้ำน่าจะน้ำส้มนะคะ
ตำบลประโคนชัย โดยพระใบดีกานพรขันติธรรมโม
จับ
ค่ะ
ทุกครั้งหนึ่งลูกไปอีกน้ำหกแล้วค่ะ
วัด ด้วยข้าว
ลูกไปอีกไปอีก
สวยน้ำหนึ่ง พระองค์ไพศาลค่ะโดยพระครูพิสิทธิ์ธรรมพินิจ
รู้รูปเดียว
เจ้าคณะตำบลไพศาลเจ้าอาวาสวัดพนม
หลายภาพใช่ไหม
เจ้าภาพข้าวสวยต้มไก่ใส่เห็ดสองหม้อ
บอโบมากเลยค่ะ
วัดพินทอง วัดพินทอง
และอย่าลืมไปเปิดดูนะของตัวเอง
โดยพระสมุอนุวงศ์ยานิสโรเจ้าคณะตำบลหนองบอน